อ๋อสวัสดีลุง
ครับ
มันก็แล้วไว้แค่มือนี่ แล้วตัวนี้โอ้สี่ด้านเลย ภายใน แล้วเบิดอ่ะ
บอกแล้วครับ
แล้วเบิดแล้วนี่โอ้ส่องแสงก็งาม
อื่นให้สร้างพักผ่อนนอนอมห้อนอยู่เฮือน
ทางพักผ่อนบ่
มื้ออื่นพักแล้วให้นอนอมห้อน
ตอนมื้ออื่นมื้อนึง
มื้ออื่นหยุดบ่
ก่อน
มันเมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย
สร้างบ่เมื่อยแต่ว่าครู่เป็นห่วง
โอ้
ผู้เป็นห่วงอย่างเฮ็ดงานบ่แล้ว
งานบ่แล้วพักผ่อน
บ่แล้วครู่เป็นห่วงสร้างเดียวเหลือ
เห็นบ่
สร้างเดียวอยู่ทั้งสามีภรรยาให้นอนอมห้อนอยู่บ้านหนึ่งวัน
โอ้ กะ ติดกระเบื้องก็สิงามเลยบัดเนาะ
ครับ
ให้นอนอม
มีอ่างล้างหน้าอยู่นี่ นี่ มื้ออื่นพักผ่อนว่าซั่น
จ้าบ่ได้มา
มื้ออื่นบ่ได้มา
ผู้สร้างพักให้นอนอมห้อนอยู่เฮือน
เมื่อยก็พักผ่อนเห็นบ่ใกล้สิแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ยสร้างเก่งเลยจังหวะ
หน้าต่าง หน้าต่างก็งาม
สร้างเก่งแต่เนาะเพิ่นเฮ็ดให้เป็นของขวัญจังหวะ
หน้าต่างเนี่ยนี่ ตัวนี้บานใหญ่เลยเนาะบานหน้าต่างเนาะมีมุ้งลวดพร้อม
เพิ่นเฮ็ดให้เป็นของขวัญยังหวะ
ของขวัญ
แต่จังว่า ตอนนอกก็สร้างว่าจือบอจือบอว่ะ
งามเนาะงามงาม นี่เด้อ เบิ่งฝีมือเด้อผู้ใดอยากจ้างก็มาจ้างเอาโลด
เอาจ้างเอาโหลดเด้อมาติดต่อเพิ่น
นี่ติดต่อเพิ่นโลดงานเพิ่นหลาย
เพิ่นยกเพิ่นมาเพิ่นสิว่าฮัลโหลเพิ่นคุยอยู่น่ะทางอื่นแต่ก็คือว่าอยู่
เฮ็ดผู้เดียวสองคน
เฮ็ดสองคนสามีภรรยา
ผู้เดียวสองคน อืม
เฮ้ย
เทปูน นี่ล่ะเฮ็ดแบบประหยัดประหยัด
ปกติเขาเขาสร้างคือตึกถล่มนั่นล่ะมองฝ้าชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
สามชุดหนึ่งก้อน
สร้างไฟอีกหม่องหนึง
อ๋อชุดหนึ่งฝ้าชุด
สร้างไฟ แต่ตอนนี้สร้างไฟนำเด้
อันนี้เพิ่นร่วมอยู่ในโตค่ะ
นี่ all in one
ออนอินวัน
all in one นี่สร้างปูนสร้างเหล็กสร้างประตู
เล็ก เออสร้างขุด
สร้างขุดดิน
สร้างคอ
สร้างก่อ
สร้างคอป้าป่าเดินป้าป่าสร้างไฟ
สร้าง ประปา สร้างไฟ
หาบ่มี
สร้างฟ้า
all in one ฝ้า นี่สร้างสี
เออ สร้างสี
สีกับสีทา
<laughs> สร้างติดบานเนาะ
เออ
เออ นี่ all in one
ยกปกสสูง
อืม นี่ จบปกสสูงนี่ก็
พูด
บ่ธรรมดาเด้
ลูกเป็นคู่
นี่แล้ว
ลูกเป็นคู่
เออ นั่น
ลูกชายเป็นคู่
คุณครูจ้ะ
คนหน่อย
อยู่ไสล่ะ
อยู่คุ้มสลอนจ้ะ
ภูมิสรอน นี่เห็นบ่
ผู้ดีเด่นลูกชายผู้ดีเด่น
พูด ครูดีเด่นเห็นบ่ สุดยอดหาเงินเก่ง
พ่อแม่หาเงินส่งลูกเรียนจนลูกได้เป็นผู้
หาเงินส่งลูกเรียนเก่ง เห็นบ่ลูกก็ได้ดิบได้ดีเนาะ
นี่ค่ะหน้าตาลูกใช่
เอ้ย
ลูกชายเป็นครูผู้ใดนี่ เห็นบ่
ผู้ดีเด่น
นี่อยู่ภูมิสรอนเนาะแม่เนาะ บ่ธรรมดาเด้นี่
ว่า
ลูกชายเป็นครู
จำคุณพ่อฟาร์มแล้วพ่อฟาร์มก็ว่าธรรมดา
โอ้ <laughs> นี่มาเบิ่ง
พ่อฟาร์มกันหนึ่งในตองอูคือกัน
มาเบิ่งงาน โอ้ มาเบิ่งฝีมือการทำงาน ผู้เดียวบ่ต้องเอาหลายดอกสร้างเนาะบุญไหวสร้างเนี่ยบ่ต้องเอาหลายคนเฮ็ดไปเรื่อยๆฝีมือตกแต่งไปเรื่อยๆผู้เดียวบ่แม่นว่าหลายคนมันมันม่วนเด้บ่แม่นเนาะลุงเนาะ
ครับ
มันบุญไหวพุ่นเด้เนาะ
วุ่นวายแหละ
บุญไหวเฮ็ดซ้ำนี่แหล้วผู้บางคนว่าเอาสร้างขึ้นหน่อยแต่ว่าซั่นเอาหลายคนมันก็บ่ได้งานเอาหน่อยคนได้งาน งานหลายซับเมื่อยก็เศร้านี่เดี๋ยวฉาบภายในก่อนแล้วก็สิเริ่มมาข้างนอกเนาะเอาภายในให้แล้วแล้วก็มาข้างนอกนี่รอติดตามชมตอนต่อไปอ้าวขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ครับ
ท่านเดี๋ยวพอกัน